ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมต้องโชควัยรุ่นเสื้อปุ๋ยครับมื้อนี้ ถึงเวลาครบรอบสิบสี่วันเก็บยางครับพี่น้อง ถึงจะไม่ได้มากมายอะไร แต่ว่ามันก็พอได้เลี้ยงชีพเข้าไป แต่ละเดือน หนึ่งเดือนขายสองครั้งครับหนึ่งเดือนขายสองครั้ง ตัวนี้เป็นยางพักข้างขึ้นครับมือนี้ แต่ราคาท่านละหูอยู่ครับ ตัวตัวนี้สวนแรกครับ สวนที่หนึ่งเหลืออีกสวนหนึ่งครับ พอได้ อยู่ได้กินครับ ได้กินครับว่า มากมายอะไร สวนนี้ได้ประมาณสองถุงปลายๆครับ นะตามรุ่นสวนที่สองครับว่าสิได้อีกเท่าไหร่ อ่ะ
ครับผมขณะที่เฮามาฮอดสวนที่สองเฮาก็เริ่มเก็บมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับพี่น้องโอ้เมื่อยเมื่อยหลาย แต่อากาศก็ร้อนแฮงเอาค่อยๆเก็บไป รอบนี้อาจจะได้น้อยแน่ครับเพราะว่าเบิ่งก้อนขี้ยางอาจจะบ่มีก้อนใหญ่เนื่องจากเฮายังได้ประมาณ สี่ห้า เมตรครับเพราะว่าฝนตกหนักแฮงงวดนี้เอาได้ซ้ำได้ก็พอได้เลี้ยงชีพเจ้าของไป ครับ จากเฮามาเก็บแล้วเฮาก็มายัดต่อครับบาดนี้หั่นเริ่มยัดไปค่อยๆยัดอากาศมันร้อนแฮงต้องค่อยๆแต่สั่นบ่ได้ครับ บ่ไหว ร้อนจนปวดหัวครับ ช่วงนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้ว
ครับผมเกิดมาเป็นลูกเกษตรกร กะทุกข์กะยากจังสิแหละพี่น้องเอ้ยอย่าถามหาเงินเจ็บเถาะเอาชีวิตให้มันรอดฮอดปีหน้าก็ดีแล้ว
เอาครับเร็วแล้วบาทนี่ สวนที่สองครับ ได้หาถุงครับผลงานวันนี้ กับสวนแรกได้สามถุงครับสวนแรกรวมเป็นแปดถุงครับเอาสู้ๆครับ เอาสวนยางเฮากับประมาณนี้ครับ ตัวนี้สวนนี้ประมาณสิบเอ็ดไร่ครับ ยางบ่ค่อยออกถึงบ่ค่อยได้กรีดครับฝนมาเร็วเอาสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ขอโตไปส่งยางก่อนครับ กราบสวัสดี พ่อแม่อ้ายน้องสู้ผู้สู้คนครับผม ครับสวัสดีครับ